มาดูพยากรณ์อากาศวันนี้ วันจันทร์ที่ 31 สิงหาคม 2563 กันนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งว่าฝนจะตกเพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้ ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ ไปจนถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามันของประเทศไทย ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ซึ่งพายุระดับ 5 ไต้ฝุ่นไมสัก บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์กำลังเคลื่อนตัวขึ้นไปยังทิศเหนือ คาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนตัวไปยังประเทศเกาหลีในช่วงวันที่ 2 ถึง 3 กันยายน 2563 โดยพายุนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนะครับ จากสภาพอากาศทั่วไปของประเทศไทย เรามาดูสภาพอากาศแบ่งเป็นรายภาค เริ่มกันที่ภาคเหนือกันก่อนเลยครับ มีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ที่ 22 ถึง 26 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุด 34 ถึง 37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาต่อกันที่ภาคอีสาน มีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนอง 40% ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ที่ 24 ถึง 26 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุด 33 ถึง 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาถึงภาคกลาง มีเมฆเป็นส่วนมาก กับฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์ ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี และสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24 ถึง 27 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุด 36 ถึง 37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาที่ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่บริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25 ถึง 27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33 ถึง 36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ 23 ถึง 26 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุด 33 ถึง 37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร มาต่อกันที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันกันนะครับ มีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24 ถึง 26 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุด 32 ถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลมอยู่ที่ 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ปิดท้ายกันที่กรุงเทพและปริมณฑล มีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ที่ 24 ถึง 27 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุด 34 ถึง 37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทั้งหมดนี้ก็เป็นการพยากรณ์อากาศวันนี้ใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าของวันที่ 31 สิงหาคม 2563 ตั้งแต่ 6 นาฬิกาของวันนี้ไปจนถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ และเพื่อนๆ อยู่ส่วนไหนของประเทศไทยก็สามารถรายงานสภาพอากาศกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการติดตาม แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปพยากรณ์อากาศคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ